สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูวันจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีอยู่2จำนวนนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในใบงานที่ครูได้แจกให้นักเรียนไปในวันที่ผู้ปกครองมารับอุปกรณ์นะคะ จะอยู่ในหน้า 3 นะคะ ก่อนอื่นเราต้องอ่านคำชี้แจงทุกครั้งนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัด คำชี้แจงเขาบอกว่าเติมเครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมาย มากกว่านะคะ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายที่2นะคะ คือเครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ แล้วก็ หรือเครื่องหมายเท่ากับลงในวงกลมให้ถูกต้องนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มี2จำนวนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้ครูวันจะไม่สอนนักเรียนให้ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ แต่จะ ให้เปรียบเทียบจากการนำเศษของอีกตัวหนึ่งคูณกับส่วนของอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยวิธีการเปรียบเทียบนะคะ จะยึดหลักทางซ้ายมือจำนวนทางซ้ายมือเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยว่าทำกันยังไงนะคะ เช่นข้อ1นะคะ ข้อ1เขา ใส่เครื่องหมายมาทำเป็นตัวอย่างให้เราแล้วนะคะ คือใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ข้อ1เขาให้1ส่วน5น้อยกว่า2ส่วน3นะคะ วิธีการเปรียบเทียบนะคะ ง่ายๆเลย นักเรียนนำ ส่วนอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ3ไปคูณกับ1นะคะ3คูณ1ได้3ใส่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำ ส่วนอีกของจำนวนหนึ่งไปคูณกับเศษอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็จะได้5คูณ2ได้10คูณทะแยงกันได้เลยค่ะ พอคูณกันเสร็จนะคะ ให้นักเรียน เปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง จำนวนที่เราคูณได้นะคะ ทางซ้ายมือของเรานะคะ จำนวนแรกเราได้3มานะคะจำนวนที่2เราได้10มา ให้ดูซ้ายมือเป็นหลักนะคะ ถ้าซ้ายมือน้อยกว่า ก็แสดงว่าใส่เครื่องหมายน้อย ข้อนี้3น้อยกว่า10เราก็เลยใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ตอนที่ครูบันทึกวิดีโออาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะคะ ดูข้อ2เลยนะคะ ข้อ2นะคะ จับคูณทะแยงเลยค่ะ นำส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือ 9 คูณกับ 3 นะคะ 9 คูณ 3 ได้ 27แล้วก็ 7 คูณ 4 นะคะนำ7ไปคูณกับ 4 7 คูณ 4 ได้ 28พอคูณเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเปรียบเทียบ ให้นักเรียนเปรียบเทียบ จำนวนที่คูณได้นะคะ ด้านซ้ายมือเป็น 28 ด้านขวามือเป็น 27 28 มากกว่า 27 นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ใส่เครื่องหมาย มากกว่านะคะ ถ้านักเรียนจำเครื่องหมายไม่ได้ว่าเครื่องหมายไหนมากเครื่องหมายไหนน้อยนะคะ ปลายแหลมๆนะคะ จะจิ้มเข้าหาเลขน้อยเสมอนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 นะคะ จับคูณทะแยงเลยค่ะ นำ10มาคูณ6นะคะ10คูณ6ได้60ใส่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็12คูณ5ได้60นะคะ พอคูณกันเสร็จนะคะ ให้มาเปรียบเทียบ จำนวนที่เราคูณได้นะคะ โดยยึดหลักทางซ้ายมือเป็นหลักนะคะ เราได้60ทั้งคู่นะคะ60หน้าตาเหมือนกันมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมาย เท่ากับไว้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะข้อ3ก็จะได้10ส่วน12เท่ากับ5ส่วน6นะคะ ข้อ2 4ส่วน9มากกว่า3ส่วน27ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ข้อ 8 นะคะ นักเรียนดูไปพร้อมครูเลย ข้อ 8 นะคะเขาให้21ส่วน20มา แล้วก็เปรียบเทียบกับจำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน40ตัวนี้นะคะ เราได้ เปรียบเทียบเศษเกินกับ จำนวนค้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงนะคะ เราต้องแปลงเศษเกินให้เป็น จำนวนค้าก่อนนะคะ ก็จะได้ เราต้องแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนค้าก่อนนะคะ นำเวลาแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนค้ายังจำได้ไหมคะ ก็นำ21หารด้วย20นะคะ จับมาหารเลย20 1ได้20 21ได้20เพราะฉะนั้นนำ21ลบด้วย20เท่ากับ1 1เป็นเศษนะคะ ส่วนคงเดิมส่วนคือ20นะคะ พอคูณกันได้แบบนี้แล้วนะคะ พอแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนค้าแล้วเป็นจำนวนค้าทั้งคู่นะคะ ให้เราสังเกตที่ จำนวนเต็มด้านหน้า ถ้าจำนวนเต็มด้านหน้าเท่ากันนะคะ คือ1เท่ากัน เราก็ต้องจับ ส่วนคูณเศษค่ะ คูณทะแยง นะคะ เปรียบเทียบเหมือนเดิมเลยนะคะ จับ40ไปคูณกับ1 40คูณ1ได้40นะคะ ส่วน20ไปคูณกับ2นะคะ20คูณ2ได้40ได้40นะคะ ข้อนี้นะคะ พอคูณกันเสร็จนะคะ ให้สังเกตจำนวนนะคะ เปรียบเทียบจำนวนที่ เราคูณได้เมื่อกี้นะคะ ที่เราคูณได้นะคะก็คือ40กับ40นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าเท่ากันนะคะใส่เครื่องหมายเท่ากันได้เลย คำตอบก็จะได้21ส่วน20เท่ากับ1เศษ2ส่วน40นะคะ มาดูตัวอย่างข้อ10นะคะตัวอย่างข้อ10อยู่ด้านล่างสุดเลยทางขวามือนะคะ เป็น จำนวนคะ กับเศษเกินนะคะเขาให้1เศษ19ส่วน22กับ36ส่วน17มานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลง จำนวนคะ แปลงเศษเกินนะคะแปลงเศษเกินคือ36ส่วน17เนี่ยแปลงให้เป็น จำนวนคะก่อนนะคะโดยการนำ36ตั้งหารด้วย17นะคะ36ตั้งหารด้วย17 17 2เป็น34นะคะ แม่นักเรียนไปตั้งหารยาวได้นะ ลองตั้งหารยาวกัน เผื่อบางคนไม่รู้นะคะ เผื่อบางคนไม่คล่องที่จะหารแบบครูนะคะก็ตั้งหารยาวได้เลย17หาร3ไม่ได้ขยับมาอีก1ตัว17หาร36 17คูณอะไรแล้วได้36นะคะ17คูณ2ได้34เอาใกล้เคียงที่สุดนะคะ เดี๋ยวครูมาตั้งหารใหม่ครูตั้งหารข้างๆนะคะ36หารด้วย17 17 36หารด้วย17 17 2ได้34ใกล้เคียงที่สุดแล้วไม่เกินนะคะ <coughs> เสร็จแล้วนำมาลบกัน6ลบ6ลบ4เหลือ2 3ลบ3เหลือ0เราไม่ใส่นะคะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาแปลงเป็นเศษเกิน ก็จะได้จำนวนเต็ม2คือด้านบนนะคะ ก็ใส่ไว้ก่อนเลย2เศษจะอยู่ด้านล่างนะคะ เศษคือตัวที่เหลือนะคะ คือเลข2นะคะ2ส่วนด้วย17ส่วนคงเดิมนะคะ ส่วนตัวเดิมเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยส่วน17นะคะ อ่ะ แปลงได้ แปลง36ส่วน17ได้เท่ากับ2เศษ2ส่วน17นะคะ พอแปลงมาเสร็จนะคะ เป็นจำนวนคละแต่จำนวนเต็มด้านหน้านะคะ นักเรียนสังเกตค่ะจำนวนเต็มด้านหน้าอีกจำนวนหนึ่งเป็น1อีกจำนวนหนึ่งคือ2นะคะ ถ้าจำนวนเต็มด้านหน้าไม่เท่ากันนะคะ ให้นักเรียน ยึดหลักทางซ้ายมือนะคะ ทางซ้ายมือคือจำนวนแรกนะคะ ถ้าจำนวนเต็มของจำนวนแรกน้อยกว่า อีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็แสดงว่าใส่เครื่องหมายน้อยได้เลย เพราะฉะนั้น1น้อยกว่า2เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าได้เลย ถ้าจำเครื่องหมายไม่ได้ปลายแหลมๆจะจิ้มเข้าหาตัวน้อยเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ10ก็จะได้จำนวนเต็ม1เศษ19ส่วน22น้อยกว่า36ส่วน17นะคะ มาดูข้อ16ค่ะ ครูจะทำตัวอย่างข้อ16ให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อ16เป็นการเปรียบเทียบจำนวนคะทั้งคู่เลยนะคะ เขาให้9เศษ49ส่วน64มากับ9เศษ37ส่วน48มานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะจำนวนเต็มนะคะคือ9เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจับคูณทะแยงกันได้เลยนะคะ จับส่วนของอีกจำนวนหนึ่งนะคะคือ48คูณกับ49ช่วยกันคูณค่ะ จำได้ไหมคะคูณเลข คูณยังไงเอ่ย เผื่อใครจำไม่ได้นะคะ48คูณ49นะคะ จับคูณเลย เอา9คูณ8ก่อนค่ะ9คูณ8ได้72ใส่2ทด7 9คูณ4ได้36บวกอีก7เป็น9คูณ4ได้36บวกอีก7เป็น43นะคะ ต่อไปค่ะ คูณหลัก10นะคะนำ4ไปคูณ ก่อนจะนำ4ไปคูณนะคะ เราต้องเติม0ที่หลักหน่วยก่อน4คูณ8ได้32ใส่2ทด3 4คูณ3 4คูณ4นะคะ4คูณ4ได้16บวกอีก3ที่ทดมาเป็น4 4 16บวกอีก3เป็น19พอคูณเสร็จนำมาบวกกันก็จะได้2 5 4บวก9ได้13ใส่3ทด1ได้2 2 3 5 2นะคะ เราใส่ไว้ก่อน2 3 5 2นะคะ ต่อไปนะคะ ให้นำ64ไปคูณกับ37นะคะ นำส่วนอีกตัวหนึ่งไปคูณกับเศษอีกตัวหนึ่งนะคะคูณทะแยงนะคะนำ37ตั้งคูณด้วย64นักเรียนไปคิดในกระดาษทดนะคะช่วยครูคิดด้วยนะคะ ก็จะได้4คูณ7 4คูณ7ได้4 7ได้28ใส่8ทด2 4คูณ3ได้12บวกอีก2เป็น14นะคะต่อไป คูณหลัก10นะคะนำ6ไปคูณด้านบนทีละตัวนะคะก่อนคูณหลัก10เติม0ที่หลักหน่วยก่อน1ตัวนะคะ นำ6ไปคูณ7 6 7ได้42ใส่2ทด4 6คูณ3ได้6คูณ3ได้18บวกอีก4เป็น22นะคะ เสร็จแล้วนำมาบวกกันค่ะ เสร็จแล้วนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้8บวก0ได้8 4บวก2ได้6 1บวก2ได้3 2ตัวนี้ดึงลงมาค่ะ ได้2 3 6 8นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ค่ะ2 3 6 8 2368พอคูณทะแยงเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียน เปรียบเทียบค่ะ จำนวนที่ได้ทางซ้ายมือกับขวามือโดยยึดหลักทางซ้ายเป็นหลักนะคะทางซ้ายคือ 2,352 นะคะทางขวาได้ 2,368 เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่เครื่องหมาย มีบวกตรงไหนผิดไหมนะ ค่ะ ก็จะได้ 2,352 น้อยกว่า 2,000 ใส่เครื่องหมายน้อยนะคะ น้อยกว่า 2,368 นะคะ เครื่องหมายน้อยจะ หันไปทางจำนวนที่มีตัวเลขน้อยนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนให้ทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวันได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ นักเรียนส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะ